สบายดีครับแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เอาพ้อพี่พ้อน้องอีกเทื่อหนึ่งเนาะนะครับ นับมื้อจ้อจั่นเข้าไปพี่น้อง สำหรับการอำลาวงการจากคนงานอยู่ อบต. นะพี่น้องเนาะ เพื่อจะออกไปประกอบอาชีพอิสระเป็นของเจ้าของนะครับ ก็คงสิ้นเดือนนี้ ก็คงจะโบกมือลานะครับ แล้วก็ออกไปอยู่นา อยู่โคกหนองนาเนาะนะครับ ปิดฉากชีวิตรับจ้าง 15 ปี 8 เดือนนะครับ ที่อยู่ใน เป็นคนงานอยู่ใน อบต. เนาะพี่น้องเนาะนะครับ จะออกไปเป็นอิสระบัดนี้นะครับ จากที่เคยเป็นลูกน้องของหัวหน้า ก็จะกลายเป็นลูกน้องของเจ้าของบัดนี้ เป็นลูกน้องเจ้าของ <laughs> เป็นลูกน้องตัวเอง บ่แม่นเป็นเจ้านายตัวเองเด้ เป็นลูกน้องตัวเอง <laughs> นะครับ พี่น้องนะครับ หลายท่านก็อาจจะสงสัยว่าหลังจากออกไปจากหั้นแล้วจะมีโอกาสได้เฮ็ดคลิป หรือจะได้เฮ็ดคลิปมาฝากคือเก่าบ่นะครับ ช่องขวัญใจชาวทุ่งจะยั่งบ่ ก็ยั่งคือเก่าพี่น้องนะครับ นะครับ จะเอาสาระน่ารู้ต่างๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับ บางเทื่ออาจจะมาพ้อพี่พ้อน้องดีขึ้น เร็วขึ้นนะครับ มาพ้อพี่พ้อน้องเร็วขึ้น หลายขึ้น ดูขึ้นจั่งซี้นะ เนื่องจากว่าออกไปอยู่ฮั้วอยู่สวนอยู่ไฮ่อยู่นา มีโอกาสคลุกคลีกับดินกับปุ๋ย กับต้นไม้ต้นไม้นะครับ ก็จะนำสาระต่างๆ มาฝากพี่ฝากน้อง เทิงจากความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมา เทิงจากประสบการณ์ที่พ้อ แล้วก็เทคนิคต่างๆใหม่ๆ คิดว่าอันใดจะเป็นประโยชน์ จะนำมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าเนาะนะครับ พี่น้อง ตราบใดที่พี่น้องยังสนับสนุนนั่น ก็ทยอยหนีจนเบิดก็บ่อยู่คือกันเนาะ อันนี้พี่น้องยังอยู่นำอยู่นะครับ จะถึงแสนคนอยู่ไวๆนี่ บ่กี่เดือนข้างหน้านี่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ เอามื้อนี้คือกันพี่น้องนะครับ หลายท่านถามเข้ามานะครับว่าฮิวมัสนะครับ ที่เห็นเขาเจ้าประกาศขายตามร้านเอโซปี ตามร้านลาซาด้า ตามร้านค้าออนไลน์ต่างๆ ที่เขาเจ้าเฮ็ดเป็นถุงเป็นถุง ถุงละกิโลมั่ง ครึ่งกิโลมั่งนะ ถุงละ 180 190 200 300 แล้วแต่เขาจะขายได้นะครับ เพิ่นก็ พี่น้องก็สงสัยว่าเฮาจำเป็นต้องซื้อมาใส่ต้นไม้เฮาบ่ เพราะว่าอ่านเบิ่งประโยชน์ของเขาแล้วก็รู้สึกว่ามีประโยชน์ดีอยู่ ฮิวมัส ว่าซั่นว่า เป็นแหล่งรวม เป็นแหล่งรวมของอาหารพืช เป็นแหล่งรวมของกรดอินทรีย์ต่างๆ ที่เป็นประโยชน์สำหรับพืช ดินที่มีฮิวมัสเป็นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ว่าซั่น ถ้าเป็นจั่งซั่นซื้อมาใส่มันสิคักบ่ ยิ่งในยุคปุ๋ยแพงนี่ บ่อยากซื้อหัวมันปุ๋ยนี่ เอาฮิวมัสนี่มาแทนเป็นจั่งใดว่าซั่น หรือถ้าหากบ่ซื้อมันเกิดเองตามธรรมชาติได้บ่ ชาวทุ่งอธิบายแนวซั่นนะครับนะ มื้อนี้จะเลยคุยกันเรื่องฮิวมัสนะครับพี่น้อง คำว่าฮิวมัสหมายถึง ถ้าเป็นภาษาต้นฉบับมัน เป็นภาษามาจากภาษาลาตินนะครับพี่น้อง ภาษากรีก ภาษาลาติน ฮิวมัสแปลว่าขี้ดินนะครับ ฮิวมัสก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่ได้จากการย่อยสลายของซากสิ่งมีชีวิตย่อยสลายของพืชซากพืชซากสัตว์นั่นเองพี่น้องโดยกระบวนการย่อยสลายของจุลินทรีย์ ก็คือจุลินทรีย์ไปย่อยเศษพืชเศษสัตว์นะครับซากพืชซากสัตว์ นะครับจนกระทั่งย่อยไปได้ที่แล้วนะครับพี่น้องมีการย่อยสลายที่สมบูรณ์แล้วจะได้ผงสีน้ำตาลดำนะครับพี่น้อง เดี๋ยวอยู่นี่มีบ่ที่ให้น้องเบิ่งจะได้เป็นผงสีน้ำตาลดำ ร่วนซุยนะครับพี่น้องมีความร่วนซุยผงสีน้ำตาลดำมีความร่วนซุยนะครับ เมื่อผงสีน้ำตาลดำหรือฮิวมัสนะ ที่เกิดจากการย่อยสลายของจุลินทรีย์นี่ไปแทรกหรือปะปนอยู่ตามเนื้อดินนะครับก็จะเฮ็ดดินให้ดินนั่นมีความอุดมสมบูรณ์เหมาะสำหรับการเพาะปลูกเพราะว่าหนึ่งละช่วยดูดซับธาตุอาหารดูดซับความชื้นได้อย่างพอเหมาะ อันที่สองในกรณีที่ดินนั่นเป็นดินทรายนะครับการระบายน้ำการดูดซับน้ำบ่ดีระบายโพดนะครับฮิวมัสก็จะไปดูดซับน้ำหรือถ้าเป็นดินเหนียวระบายน้ำยากนะครับไอ้เจ้าฮิวมัสหรือ อินทรีย์วัตถุนี่นะครับจะไปแทรกอยู่ตามเนื้อดินเฮ็ดให้ดินโปร่งล้วนซุยระบายน้ำระบายอากาศได้ดีนะครับแล้วก็อยู่ในตัวฮิวมัสเองยังอุดมไปด้วยแร่ธาตุ สารอาหารพืชที่เป็นประโยชน์บ่ว่าจะเป็นพวก ธาตุอาหารต่างๆที่ได้จากการย่อยสลาย นะครับส่วนจะน้อยจะหลายเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่มันย่อยนั่นแหละนะครับพี่น้อง ว่าง่ายคือ เฮาหมักปุ๋ยหมักนี่นะครับเฮาหมักปุ๋ยหมักนี่หลังจากปุ๋ยหมักไปแล้วเฮาเอามาใส่ไอตัวปุ๋ยหมักนั่นแหละนะครับเมื่อมีการย่อยสลายต่อไปจะกลายเป็นฮิวมัสนะครับพี่น้องนะครับกลายเป็นฮิวมัสซึ่งมีลักษณะเป็นผงสีน้ำตาลดำนะครับ เมื่อเฮาไปใส่ดินก็จะเฮ็ดให้ดินอุดมสมบูรณ์โดยตามธรรมชาตินะครับใบไม้หล่นลงมานะครับจุลินทรีย์ในดินก็จะย่อยสลายนะครับย่อยสลายใบไม้เนี่ยครับ ให้กลายเป็นอินทรียวัตถุนะครับพี่น้องเนาะถ้าเป็นคูโรอยู่นี่บ่เอิ้นอินทรีย์วัตถุได้พี่น้องนะครับ จนกว่ามันจะย่อยสลายโดยจุลินทรีย์เรียบร้อยแล้วจะเอิ้นว่าอินทรีย์วัตถุนะครับ ซึ่งก็หรือฮิวมัสนั่นเองนะครับพี่น้องซึ่งอยู่ในฮิวมัสเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยแร่ธาตุต่างๆตามที่บอกไปรวมทั้งกรดอินทรีย์ต่างๆที่เป็นประโยชน์กับพืชบ่ว่าจะกรดฟูวิก กรดฮิวมิกนะครับซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของฮิวมัสนั่นเองนะครับพี่น้องไอ้เจ้ากรดฮิวมิกนี่ก็มีการผลิตขึ้นมาขายให้กันนะครับเฮ็ดเป็นห่อเป็นห่อเป็นแบบผงขายให้กันนะครับพี่น้องแต่ถ้าหากท่านได้ใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์อยู่เป็นประจำประจำต่อเนื่องเรื่อยๆ หมายถึงว่าผู้นั้นปรับปรุง ดิน ด้วยปุ๋ยอินทรีย์อยู่เรื่อยๆก็บ่จำเป็นต้องไปซื้อมาใส่นะครับพี่น้องบ่จำเป็นต้องไปซื้อ ฮิวมัสฮิวเมิดฮิวเมกมาใส่เพราะว่ามันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอยู่แล้ว ด้วยกระบวนการย่อยสลายของจุลินทรีย์ในธรรมชาติหรือจุลินทรีย์ที่เขาใส่เข้าไปบ่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์นอกกล้วยจุลินทรีย์นางขมาหรือจุลินทรีย์อื่นๆที่เขาใส่เข้าไปซึ่งเป็นจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์นะครับก็จะได้ฮิวมัสเกิดขึ้น นะครับพี่น้อง <coughs> บ่จำเป็นต้องไปซื้อนะครับ อ้าว เข้าใจเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับท่านที่คิดว่าจะซื้อฮิวมัสนะครับ ถ้าพี่น้องไปซื้อฮิวมัส 1 กิโลนะครับ ซึ่งราคาก็หลายร้อยเติบอยู่ กับพี่น้องเอาปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกมาบำรุงดินเฮานี่นะครับ ก็จะได้ประโยชน์หลายกว่ากันอยู่นะครับ พี่น้องนะครับ ข้อสำคัญก็คือประหยัดเงิน ประโยชน์นะส่ำกัน แต่ข้อสำคัญเฮ็ดให้เฮาประหยัดเงินขึ้น คือเฮาเฮ็ดปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกใส่ประจำประจำนี่นะพี่น้องนะครับ กระบวนการย่อยสลายต่างๆ ก็จะเป็นไปตามธรรมชาติโดยจุลินทรีย์นี่แหละ เมื่อย่อยได้ที่ย่อยถึงขั้นหนึ่งแล้วล่ะ ก็จะกลายเป็นฮิวมัสบำรุงดินนะครับ พี่น้องนะครับ ให้พี่น้องสังเกตดินใต้ต้นไม้นะครับ ในกระถางปลูกในกระถางหยังก็แล้วแต่ที่พี่น้องเฮาใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกอยู่เป็นประจำประจำนะครับ ก็ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยฮิวมัสนั่นแหละพี่น้องนะครับ หรืออินทรีย์วัตถุที่ย่อยสลายดีแล้วนี่แหละนะครับ พี่น้อง เฮ็ดให้ดินร่วนซุยเป็นประโยชน์นะครับ เมื่อเฮาใส่ปุ๋ยลงไปนะครับ เช่นเฮาอาจจะได้ปุ๋ยมาเสริม ก็จะเฮ็ดให้การนำปุ๋ยไปใส่ของพืชได้ดีขึ้นนะครับ เพราะว่ามันสามารถดูดซับธาตุน้ำ ดูดซับปุ๋ยแล้วก็ค่อยๆปล่อยออกมา ค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหารออกมา อีกอย่างหนึ่งนะครับ เฮ็ดให้ดินอุดมสมบูรณ์ไปด้วยสิ่งมีชีวิตในดินก็คือจุลินทรีย์นะครับ เพราะว่าในฮิวมัสนี่จริงๆแล้วก็คือเป็นแหล่งอาศัยของจุลินทรีย์นะครับ เป็นแหล่งอาศัยของจุลินทรีย์นี่เองนะครับ พี่น้องนะครับ ในหินนะครับ มันก็อาศัยอยู่ยากหรืออยู่บ่ได้ แต่ถ้าหากมีอินทรีย์วัตถุหรือฮิวมัสปะปนอยู่นะครับ ก็จะกลายเป็นแหล่งอาศัยของจุลินทรีย์ เฮ็ดให้มีจุลินทรีย์หลากหลาย และก็มีปริมาณหลาย ส่งผลให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ในระบบนิเวศของดินนะครับ พี่น้องนะครับ มีการหมุนเวียนของอากาศ ถ่ายเทอากาศ มีการอุ้มน้ำความชื้นพอเหมาะพอสม มีการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ตามสภาวะของเขานะครับ ก็จะเฮ็ดให้ดินอุดมสมบูรณ์นะครับ พี่น้องนะครับ ฉะนั้นบางเทื่อพี่น้องเขาถามมาว่า ระหว่างดินกับปุ๋ยอันใดสำคัญกว่ากันนะครับ ด้วยพื้นฐานแล้วก็ต้องดินเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ถ้าหากดินดีดินอุดมสมบูรณ์นะครับ ความจำเป็นที่จะใส่ปุ๋ยก็จำเป็นน้อยลง ใส่อยู่แต่บ่ใส่หลายนะครับ ถ้าพี่น้องมีปุ๋ยดีธาตุอาหารเต็มสูตร แต่ว่าสภาพดินบ่ให้ แม่นพี่น้องเอาปุ๋ยมาใส่ ต้นไม้ก็เอาปุ๋ยไปกินได้บ่เต็มที่ เนื่องจากว่าสภาพของดินบ่พร้อมนะครับ พี่น้อง ใส่ลงไปแล้วอาจตึงไว้ในดิน บ่ปล่อยให้พืชไปกิน หรือใส่ลงไปแล้วนะครับ เกิดการสูญเสียอย่างรวดเร็ว เนื่องจากดินบ่ดูดซับปุ๋ย บ่ดูดซับธาตุอาหารจั่งซี้ก็มีนะครับ ฉะนั้นพื้นฐานจริงๆก็คือต้องปรับปรุงดิน บำรุงดินให้มันได้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นั่น ถ้าดินจะดีจั่งใดกันนั่นก็อยู่ที่การที่เฮาเติมอินทรีย์สารต่างๆลงไปในดินละ โดยเฉพาะปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับ เพื่อให้ย่อยสลาย ให้จุลินทรีย์ย่อยสลายกลายเป็นฮิวมัส กรดฮิวมิกต่างๆ อยู่ในดินนะครับพี่น้อง และก็จะเฮ็ดให้ดินนั่นอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะครับพี่น้องเนาะ เอาเข้าใจนะครับพี่น้อง บ่จำเป็นก็บ่ต้องไปซื้อ หรือท่านใดมีเงินเหลือเฟือก็อยากซื้อก็บ่เป็นหยังนะครับพี่น้องนะครับ แล้วมาบอกให้พี่น้องฟังเกี่ยวกับฮิวมัสนะครับ ฮิวมัสในดินนะครับพี่น้อง เกิดจากหยังนะครับพี่น้อง เอาเข้าใจเนาะ ท่านใดที่ใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์อยู่เป็นประจำ อยู่เป็นประจำ ก็ให้ท่านระลึกได้ ตระหนักเลยว่านั่นก็คือท่านได้เติมฮิวมัสลงไปในดินอยู่เรื่อยๆ ดินของท่านไม่ขาดฮิวมัสนะครับพี่น้องนะครับ ก็จะกลายเป็นดินที่อุดมสมบูรณ์ พร้อมที่จะเพาะปลูกได้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็พร้อมที่จะเฮ็ดให้พืชเจริญเติบโตนำนะครับพี่น้อง เอานะครับ เอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับฮิวมัสนะ เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นะครับ เข้าใจนะครับ <coughs> มีในธรรมชาติ เกิดขึ้นเองในธรรมชาติได้อยู่แล้วนะครับ อยู่ที่ว่าเฮาจะให้มันเกิดหน่อยหรือเกิดหลายเท่านั้นเองนะครับพี่น้องนะครับ นะครับ เอาคลิปต่อไปจั่งพ้อกันพี่น้อง คลิปนี้ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์คือเก่า เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งนะครับ โอกาสหน้าฟ้าใหม่นะครับ มีสาระดีๆ ก็จะมาฝากพี่ฝากน้อง หรือท่านใดที่มีปัญหาอิหยังต่างๆ อยากจะให้ขวัญใจชาวทุ่งมาเว้าปันฟัง มานำเสนอ มาให้รายละเอียด ให้ความกระจ่างก็สามารถทักทายแนะนำเข้ามาได้เนาะพี่น้องเนาะ จะไปค้นคว้ามาฝากพี่ฝากน้อง ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องก็จะนำมาเสนอนะครับพี่น้องนะครับ อย่ามาถามเรื่องขวัญใจชาวทุ่งมีเงินบ่ยืมแน่นะ อย่ามาถาม <laughs> แห้งเนาะพี่น้องเนาะ แห้งคือกันนะครับ เอาคลิปนี้เท่านี้แหละ สวัสดีครับ